สวัสดีจ้าดานาคนสกลจ้านี่จ้ากับของรัตนาวันนี้จ้ามีกล้วยบวชชี มีตำมะแตงจ้าไก่อบด้วยนะคะไก่อบกับมีจ้า ปลากระป๋องลูกสาวกับมีจ้าปลากระป๋องข้าวผัดนะคะข้าวผัดก็มีค่ะใส่ไข่จ้า จ้า สวัสดีจ้าดานาคนสกลจ้า สาวเอียนดิดเพิ่นหิวจ้า <laughs> มีกล้วยบวชชีน้ำด้วยจ้ะ นาทำกล้วยบวชชีน้ำจ้ะ ตำ แตงจ้ะ ตำบักแตง อบไก่จ้ะมีอบไก่น้ำ ผักกระบังติจ้ะ ไก่อบ อืม แซ่บบ่ลูก แซ่บอยู่แม่ทำ อืม สอนตัก ตำบักแตง ใส่แฮมบ่ลูกแฮม ใส่ทุกอย่างอะละกันนะบ่เผ็ดจ้ะ บ่มีบักพริกจ้ะ กินแต่ซี่เลย กินมากละกินเลยเออนั่งหัน แก้วน้ำมามาออกเอากิน แก้วน้ำมันไปเอาซ่อมจ้ะ
Lör du chili?
ไม่มีชิลีหรอกมันแต่ชิลี พริกมันเบิดจ้ะ อืม มูลูกชาย อ้าว มูลูกชายจ้ะเนาะ อืม นั่งหน่อยนะ
Jag hade
ไม่มีเห็นอ๋อแม่ไม่เป็นไรหนูก็กินทางนี้ไง
läppstift.
เอาวางไว้ก่อน อืม ก็หนูลืมเอาวัตเติ้ลน่ะหรอกหนูก็กินวัตเติ้ล อืม โอ้ยจังสิเอา กิน กิน ลูกไส้เลย กินมือลูกไส้นะจ๊ะ กินลูกกิน โอ้ยผักมันโลนลง กินลูกกิน อืม อืม มาเผ็ดจ้ะ หมูพริกบะหมี่
อืม
อันไหนเอาเลยอืม อืม อืมกิน อืม มาเอาน้ำมาปะ ไม่ให้มันตัดแล้วหรอกมันต้องมาเป็น ไก่กับบ่เผ็ดดอกเนาะลงเนาะชิคลิงไม่เผ็ดใช่ไหม ง่ายทำ ลูกเลิกเรียนมา ก็ได้กินเลยจ้ะ เพราะว่าลูกชาย จะไปอัน แท่หน้าซ้อมนะซ้อมอันแบดมินตันจ้ะ
Va? Idag?
อืม
Vad är det för dag idag?
บอลาโอซาก้ากับตาใช่บอลาโอซาก้า
Ja.
ถ้าอันตำบ่เผ็ดอันลูกๆกินน้ำได้อยู่จ้ะ
Mm. Mm.
อืม ใส่แฮมพร้อมแล้วกันนะ ใส่น้ำ เข้ากันอยู่เนาะจ้ะปลาแดก <laughs> ยังแซ่บ ปลาแดกแห้งแซ่บ อืม ไปห้ามต้อง ห้ามต้องไป มาเอากินไก่เนี่ย มีไก่มีอะไรเนี่ย หืม บอกลูกชายเนี่ย โอ้ยโทษขอโทษ อืม มือไปโดนเพิ่น โอเคปะ อืม เมื่อโดนลูกสาว เห็นอยู่ใช่ไหมอืม อืม น้ำปลาแดกแซ่บลูก แซ่บแซ่บน้ำปลาแดก หลายจะฝากกินปลาแดกมันเสียไอ ไข่จะไข่ผ้ากันไข่แตก กิน ไม่ต้องส่องกินเลย ไม่เห็นหรอกกินด้วย อืม ก็กินเลยค่ะเป็นกินกล้วยบวชชีจ้ะอ๋อ
Mamma, jag älskar inte den.
โอเค อืม อืมลูกสาว เป็นไงข้างหลังแม่ <coughs> มันนี้ผู้คอยไม่แห้งโตจ้ะสาวแอนล่ะ ปวดหัว กินข้าวแล้วก็สิให้กินยาจ้ะ สาวเอ็นล่ะ ปวดหัว อากาศนั้นเปลี่ยนจ้ะ เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็หิมะเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ร้อน ตรวจอัน ตรวจโควิดกับบ่บ่เจอบ่พบบ่ได้เป็นจ้ะ ตรวจอยู่พาไปตรวจ บ่ได้เป็นหยัง บ่ได้เป็นโควิด
Jag undrar det.
อืม อืม ลูกสาวผมมากินอืม หนังมันนะจ๊ะ มันมากินจะปี น้องผมมามา อืม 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 โรงเรียนกินอะไรเหรอลูก อืม อืม
Och jag vet inte vad jag
อือฮึ มันรู้ว่ากับเขาเมนูอีหยัง
Makaroner.
มักกะโรนี อือฮึ มักกะโรนี
Mm, mm, mm.
อืม อืมมันจะได้อะไร อืม อืมอืมอืมครับ อืมเบิดละจ้าเขาเบิดละ
Mamma.
อืม
Jag så här.
อืมเดี๋ยวแม่ก็ทายานะ
Jag måste bajsa. Jag, jag måste bajsa. Jag sjöng liksom.
อืม ขอบคุณมากนะคะที่ดูจบคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามรัตนากับลูกสาวเยียดินนะจ้าขอบติดตามด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบายค่ะ สีแดงแดง